วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์หน่อไม้ ไผ่ตรงลืมแล้ง
นี่นะครับ ตอนตรงนี้แล้วก็แยกสะโพกเอา นะครับ
น่าจะมีเครื่องมือเนาะ มีเลื่อย
เป็นจะง่ายกว่านี้ มีดเรามันไม่คม
เสียง โดน ลุ้นลุ้นลุ้น มันเยอะต้องขยายพันธุ์ กิ่งตอนเอาไว้ขาย มีคนมาสั่งจองไว้แล้ว อุ้ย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  อะไรอ่ะ
นี่
ไหน
สะโพกตรงนี้ไปชำนะครับ แต่ก็ริดน้ำออกให้ดีก่อน
เอา รีดน้ำก่อน ขายกิ่งเท่าไหร่นี่
ขายกิ่งละ5 บาทพอ
โอ้ยค่าตัดยังไม่ได้เลย เอาชำแล้วก็30-40นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปชำ นี่หน่อมัน ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามีน้ำก็ได้ทานถึงหน้าแล้ง วันที่3ถ้าขายกิ่งละ30 บาท เอาไปชำก็ได้90 บาทแล้วเนี่ย แต่ก็ต้องใช้เวลา ให้มันติดก่อน ทำเกษตรไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะต้องใช้ความอดทนพอสมควร
ความอดทนกับความอึด
<laughs> กับใจรัก นะคะทำเกษตรใจไม่รักทำไม่ได้
สะโพกมันจะน้อยไปหน่อย
อันนี้ตัดหน่อย ทำสัก10กิ่งที่วันนี้ ให้ได้ค่าแรงขั้นต่ำสัก300 <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปชำให้
เดี๋ยวนะ
ให้อีกไหม
นี่
ที่มันจะเอาง่ายๆอ่ะ ฝั่งนี้ไหมนี่ ฝั่งนี้ง่ายกว่า นี่ นี่ก็ได้แล้วนี่
อันนี้
ฮะ อ๋อนี่
อันนี้สวย
4 นาทีแล้ว เอากี่นาทีอ่ะ
5-6 นาที
เอาข้างล่างก็ได้นี่พ่อ
เอาเน้น
เนี่ยมันได้ทั้งสองกิ่งเลยนี่ เราเลือกที่เอามันมีราก ใช่ไหม กิ่งที่มันมีรากด้านล่างอยู่แล้วอ่ะให้ดูใกล้ๆมันมีรากอยู่แล้ว
โอ้โห
อ่ะเห็นชัดไหมล่ะนี่ มันมีราก เวลา เอาไปชำมันก็จะติด นี่ถ้ามีเลื่อยเนาะ เลื่อยคมๆก็คือเลื่อยออกเลยจะง่ายกว่า
ไม่ได้เตรียม <laughs> เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดกอเลยไผ่ เป็นธรรมชาติหมด
อืม อุ้ย ยากจัง เดี๋ยว
จริงๆ อันนี้ง่าย
โอเค โอ้ลำใหญ่เลย ส่วนกิ่งที่ไม่ใช้แล้วอันพวกนี้นี่ได้ไหมนี่ ที่จริงก็ได้อยู่นะ ถ้าจะเอา
ไม่เอาเอาแบบสะโพก
ฮะเอาแต่สะโพกเหรอ เคยเอาแบบนี้มันก็ได้อยู่ แต่ว่าเราไผ่เราเยอะอยู่ฮะ เอาไว้ลงใส่คลองให้ คลองปลาอาศัย ต่อ สำเร็จไปอีกสอง เท่าไหร่แล้วเนี่ย 4 5 6โอเค แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ ทำใส่ถุงดีๆ แล้วจะรีวิวอีกรอบหนึ่งค่ะ หน่อเบ้อเร่อ
หน่อไม้ยักษ์อะ
หน่อไม้เบ้อเร่อ เราจะใช้มีดแซะ
อ๋อหน่อไม้ยักษ์ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ ไม่ใช่กิมซุง
ที่มันนั่นนะเพราะว่าแถวเนี้ยมันมีน้ำขังตลอด
อันนี้มันเป็นสายพันธุ์ด้วย อันนี้คือไผ่ตรง การปลูกดอกไม้นะฮะ อย่า ให้ หน่อมันโตนะ ถ้าโตแล้วทำลายยาก เหมือนแบบนี้แหละ
ขึ้นลำ
ไม่ให้ขึ้นลำ เนี่ย แต่จ้างเขาฟันก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
มันขึ้นลำแล้ว
อันนี้ก็จะฟันเองแหละ ทยอยฟันเนาะ แน่นๆฮะ ต้นไม้ตายหมด ต้นมะม่วงก็ตายไปหลายต้น รากเขาจะหากินเก่งพวกหน่อไม้ หน่อมันใหญ่มาก ได้ไหม หน่อมันใหญ่มากครับ
มีดด้ามมีด
อ่อนทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่แก่นะเนี่ย เห็นหน่อใหญ่ไง อ๋อใหญ่มาก หน่อไม้ไผ่ตรงนะฮะ ต้มจืดกับหมูนี่ ขาหมูนี่อร่อยมาก นี่ โอ้สุดยอด โอเคนะครับ คนหาหน่อไม้นะครับ ดูหน่อย มุนเข้าไปในกอไผ่
ไม่ใช่หาง่ายๆนะ บางอัน
ไม่ได้ทำความสะอาดกอมันก็เลยเอายากหน่อย
จะได้ไหมนะ
ดูนะครับ จะได้ไหมเนาะ <coughs> จะได้ไหมเนาะ ช่วยกันเชียร์หน่อยครับ
มดมากัดมดกัด
ทั้งมดด้วย บางครั้งผึ้งก็อยู่ในนี้
อะไรกัดเนี่ย มดแดงอีกตัวเป็นมดดำอ่ะ อุ้ย หักเลย แค่นี้แหละ
เอาไม่ได้นะครับได้นิดเดียว มา ได้หน่อนิดเดียว หักอยู่ข้างในนน
หัก ลึก มดกัด
นี่นะครับ หักออกมาตัดออกมาแล้วก็มาใส่เข่งนะ ไม่ใช่น้อยนะครับ มีทั้งไผ่ตรงไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่ตรงก็หน่อใหญ่ กิมซุงก็จะหน่อย่อมหน่อยนะครับ ไผ่ตรงนี่ถ้าต้มกระดูกหมูหรือว่าต้มขาหมูนะฮะต้มจืดนี่จะหวานอร่อยใส่พริกไทยหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผลผลิต